จริงนะ
จริง
โหดเหี้ยมอำมหิตจริงๆ ไม่รู้ดิอยู่ดีๆไปทำร้ายร่างกายหมาไปยิงหมาเนี่ยเกือบจะปางตายนะครับ พักครู่เดียวช่วงหน้ามีเหตุการณ์สลดหดหู่ใจกรุงเก่าจังหวัดพระนครศรีอยุธยา คุณพ่อท่านหนึ่งปวดฉี่ฝากลูกสาว3ขวบไว้กับพี่อายุ 29 แล้วนะ พ่อไปฉี่เดินกลับมาไม่ถึง 5 นาที น้องไปไหนอะจมน้ำตายอ้าวแล้วไอ้ลูกชายทำปล่อยน้องเงี้ยช่วงหน้าตาม
เชื่อว่าคนเจนใหม่ มันก็มีดี ใหม่เครื่องดื่ม Sting Energy Drink Strawberry Blast Cheer up เจนตืดไปให้สุดทุกเป้าหมาย สนุกตืดไม่ซ้ำใคร Sting ตืดซ่า
ยาหม่องตราถ้วยทอง ใช้บรรเทา อาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ แมลงสัตว์กัดต่อย วิงเวียนหน้ามืดทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองทาถูง่ายๆ ได้ทุกเจ็บ ยาหม่องตราถ้วยทอง
เยอะได้อีก เล่เพิ่มปริมาณ เยอะขึ้นจุใจคุ้มเกิน เพิ่มมาเยอะก็จ่อยได้อีกเยอะเลย เพิ่มปริมาณเยอะขึ้นจุใจ ราคาเดิมไปซื้อเลย
เล้งชิ้นสุดท้ายใครจะเอา
ฉัน
ลองนี่
คนอร์ซุปก้อนรสหมูมีส่วนผสมน้ำต้มกระดูกหมูเล้งแท้ ที่หนึ่งตัวมีเพียงชิ้นเดียว ผสานเครื่องเทศหอม ให้แกงจืดอร่อย กลมกล่อมคนอร์ซุปก้อนสูตรใหม่
ล็อกพอยังอะ
ไม่พอ เพราะล็อกสีไม้ต้องใช้ไม้สังเคราะห์ SCG เทคโนโลยี Color Lock Plus นวัตกรรมการล็อกสีถึง 3 ชั้น ป้องกันรา ตะไคร่ล็อกสีสวยทน ต้องใช้ไม้สังเคราะห์ SCG
SCG Passion for Better
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ทีแรกก็ไม่เชื่อนะครับ ใช้นิดเดียว ปากจะสะอาดได้ยังไง แต่พอได้ใช้เทพไทย รู้สึกได้เลยว่าปากสะอาดมาก ฟองก็เยอะ ไม่เคยใช้อะไรครั้งแรก แล้วรู้สึกได้แบบนี้มาก่อนเลยครับ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียว ปากสะอาด
ชอบเทพไทยมาก ใช้กันทั้งบ้านเลยครับ
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
หลังจบข่าวอรุณอมรินทร์พบกับผมเกมในทองว่างและแซลลี่
ที่จะมาเจาะลึกเรื่องราวในแวดวงกีฬากับรายการ Sport Lifestyle 34
แล้วพบกันนะครับ
สัตว์อะไรวิ่งเร็วที่สุดในโลก
ทั้งคู่เหมือนกันแทบทุกอย่าง แต่จริง ๆ แล้วเขาต่างกัน ชมเสริมยูด้วย Enfagrow Gentle Care สูตรเฉพาะที่มี MFGM PHP และมีแคลเซียมที่มีส่วนช่วยในการทำงานตามปกติของเอนไซม์ในระบบย่อยอาหาร Enfagrow Gentle Care
Vanish ทาคราบหนัก เบื่อกับคราบหนักที่ผงซักฟอกอย่างเดียวเอาไม่อยู่ไหม ทำให้ยากขึ้น ให้คราบแก้วมังกรแห้งติดเสื้อ หมดห่วง แค่เติม Vanish พลัง Oxy Action ช่วยขจัดคราบหนักโดยไม่ต้องขยี้ ดูนี่ ส่วนคราบตกค้างหลังใช้แค่ผงซักฟอก ใช้ Vanish เพียง1ช้อนกับผงซักฟอก พลัง Oxy Action เข้าสลายคราบที่ซักออกยาก ใช้ Vanish กับผงซักฟอกทุกครั้ง Vanish ให้การขจัดคราบยากเป็นเรื่องง่าย
ไปด้วยค่ะเก้าอ่อนหวานนิดนึง
เอาไปอินด้วย
ขอกุญแจหน่อยสิ อ่อนหวานหน่อยก้าว
เนี่ย อ่อนหวานละใหม่มอคคูน่าทริโอสูตรน้ำตาลน้อยลง แต่ยังคงความอร่อย อ่อนหวานแบบก้าวเลือก กลับมาแล้ววัตสันชิ้นที่2
1 บาท เฉย ยังเฉยไม่ได้ 1 บาทที่ไม่อยากให้คุณเฉย รีบเลยถึง 28 กุมภาพันธ์นี้ที่ร้านวัสันและวัสันออนไลน์เท่านั้น
โลตัส กรอบ อร่อย ทุกที่ ทุกซองโลตัส
ป้ากระเพราหมูกรอบไฟแรงนึ่งทอดทอดทอดปลาทอดให้เลยไม่สดกระเพราหมูกรอบหมูบดได้ทุกเมนูถูกใจ การหุงต้มทีทีประหยัดสะดวกไฟแรงเต็มแม็กซ์
กล่องสูงก็มาดูและเมื่อไรอยู่จะมาลองอ่ะ วันไหนที่ท้องมันร้องจะขอ standby รอใหม่ดีน่า Original กล่องสูง 250 มิลลิลิตร อร่อยคุ้ม 10 บาทที่ฟ้าเท่านั้น
สนับสนุนโดยนี่เลยยาแก้ไอตราเสือดาวรสน้ำผึ้งผสมมะนาวแก้ไอขับเสมหะชุ่มคอยาแก้ไอต้องตราเสือดาว กระทิงแดงโฉมใหม่เชื่อสุดใจพลังในตัวคุณ อามาโดโกคอลลาเจน
8:18 นาทีไม่ต้องหน้าจอทีวีฮะหันหลังดูข่าวนี้ก็ได้เป็นเหตุการณ์สลดใจที่จังหวัดสระบุรีมีหนุ่มคนหนึ่งแกเป็นรปภ.ท้อชีวิตจากนั้นใช้อาวุธปืนลูกซองปลิดชีพตัวเองปืนลูกซองอย่างนี้นะฮะแล้วปลิดชีพเลยเอาเท้า
ยันไว้
เหนี่ยวไกแล้วเข้างี้ฮะแล้วปากมันค่อนข้างที่จะแหลมเพราะฉะนั้นมันทะลุปากมันทะลุหัวมันทะลุสมองเอาลูกตรงลูกตากระจัดกระจายเต็มห้องพักไปหมด
โอ้ย
ใช้คำว่าโคตรสลด
เขาเครียดเรื่องอะไรอ่ะ
ยังไม่บอกรายละเอียดนะครับอาจจะเป็นโรคประจำตัวแต่ตายไปเรียบร้อยแล้วอนันต์คงนะอายุ42ปีสภาพศพเละตรงนี้เลือดกระจายกระจายและที่เลือดเหลืองเลือดแดงๆเหลืองติดด้วยสมองเศษสมองกระจายกระจายครับเหตุการณ์นี้ใช้อาวุธปืนลูกซองเป็นกระสุนปืนคู่ด้วยยิงเข้ากรอกปากตัวเองยิงยังไงเข้าใจว่าจะใช้เท้าในการเหนี่ยวไกนั่งอยู่บนเก้าอี้แล้วใช้เท้าเหนี่ยวไกเพราะฉะนั้นปากกระบอกปืนเนี่ยมันจะไม่ค่อยขนาบเท่าไหร่มันจะแหลมๆแปลง่ายๆคือมันเฉียงเข้าไปเนี่ยด้านบนเอาสมองก็จะกระจายเต็มบ้านไปหมดเลยครับญาติผู้เสียชีวิตเนี่ยเดินทางมาหาโอ้โหร้องไห้กันละงมเลยไม่แน่ใจว่าเกิดจากอะไรแต่รู้ว่าเขามีปัญหาสุขภาพแต่ปมปัญหาสุขภาพก่อนจะมีปัญหาพวกนี้เขาเป็นคนจิบหนักดื่มหนักค่อนข้างหนักดื่มหนักขนาดไหนกระเพาะรั่ว กินเหล้าหนักจนกระทั่งข้าวไม่กิน
กระเพาะทะลุ
กระเพาะทะลุกระเพาะรั่วสิทธิชัยหนองกลาง